อ้าว
เมื่อกี้ warm up เหรอครับ
ต่อ ค่ะ มาพยายามโค้งหลังให้ตรงดีมาก
แทงปลาไหลฮะ
ครูครับอะไรต่อครับ
โอเคดีมากเมื่อกี้ดื่มเครื่องดื่มร้อนนะคะอุณหภูมิร่างกายจะได้ไม่สับสนเนาะเพราะว่าอุณหภูมิข้างในก็ร้อนอยู่แล้วพอดื่มของร้อนเข้าไปอุณหภูมิก็จะคงที่นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันต่อนะยืนขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
ยืนอีกแล้วครับ
ใช่เราจะไป balancing series กันนะคะยืนเท้าชิดติดกัน
อยากได้ท่าแบบนอนๆบ้างอะ
เดี๋ยวก่อนต้องท่ายืนก่อน warm up ก่อนนะคะ heart rate ขึ้นนะเท้าชิดติดกันค่ะ
ครับ
standing four head to knee pose นะถ่ายน้ำหนักมาที่ขาซ้ายกระตุกขาซ้ายให้ขาเหยียดตรงก่อนนะยกขาขวาขึ้นมาขนานพื้นค่ะเข่าสูงเท่ากับสะโพกส้นเท้าอยู่ใต้หัวเข่าคุณพี่แค่ดันส้นเท้ามาด้านหน้าส้นเท้าอยู่ใต้หัวเข่าแล้วยกเข่าสูงอีกดีมากกระดกข้อเท้าขวานะคะขาซ้ายกระตุกตึงไว้หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นมาหายใจออกแขม่วท้องโค้งหลังลงไป10นิ้วมือประสานวางเอาไว้ที่จมูกเท้าขวาค่ะนิ้วโป้งรวมเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าด้วยนะยกคางขึ้นมาลดเข่าลงมาค่ะคุณปั้นจั่นเข่าสูงเท่ากับสะโพกไว้โค้งหลังแล้วแขม่วท้องขาซ้ายกระตุกตึงไว้นะถ้าขาซ้ายตรงแล้วหายใจเข้ายืดอกขึ้นมาแล้วเหยียดขาขวาไปทางด้านหน้าค่ะถีบส้นเท้าไปด้านหน้าแล้วกระดกข้อเท้ากลับดีมากคุณพีเคเหยียดขาออกไปอีกแขม่วท้องลึกๆขาสองข้างตึงแล้วกดข้อศอกลงมาโค้งหลังให้สูงแขม่วท้องให้ลึกค่ะค้างเอาไว้กลับมาก่อนอย่าให้ครูทำคนเดียวเหยียดขาไปด้านหน้าแขม่วท้องค้างไว้ที่นี่ก็ได้ค่ะค้างไว้นะ5แขม่วท้องแล้วโค้งหลังค่ะ4เหยียดขาขวามาด้านหน้าไกลๆอีก3อย่าลืมเก็บขาซ้ายตรงนะ2โค้งหลังให้สูงขึ้น1หายใจเข้ายืดอกงอเข่าแล้ววางเท้าหายใจเข้ายืดหลังขึ้นมาแล้วเหยียดขาซ้ายไปทางด้านหน้าถีบส้นเท้าไปด้านหน้าแล้วกระดกปลายเท้ากลับคุณปั้นจั่นพยายามงอดันเข่าขวาให้ตรงก่อนนะดันเข่าขวาให้ตรงดีมากกระดกปลายเท้ากลับมาหาหน้าตัวเองค่ะแขม่วท้องลึกๆไว้ยืดอกขึ้นมาขาสองข้างลึงแล้วกดศอกลงมาแขม่วท้องแล้วโค้งหลังดีมากๆพยายามเก็บขาขวาให้ตรงก่อนค้างไว้นิดนึงเข้าท่ามาใหม่ค่ะ5เดี๋ยวกูรอเข้าท่าใหม่4แขม่วท้องแล้วโค้งหลังไว้3ยืดตัวขึ้นค่ะ2ขาซ้ายเหยียดตรงขาขวาเหยียดตรง1หายใจเข้ายืดแขนงอเข่าดีมากๆค่ะ ไปกันต่อนะ standing bow pulling pose เท้าชิดค่ะ แขนขวายกขึ้นศอกชิดลำตัวฝ่ามือหงายทิ้งมือขวาลงไปจับข้อเท้าขวาจากด้านในค่ะศอกชิดลำตัวฝ่ามือหงายไม่หมุนข้อมือนะค่อยๆทิ้งมือลงไปจับข้อเท้าขวาจากด้านในค่ะแขนซ้ายยกขึ้นมาค่ะดันไหล่ซ้ายไปอยู่ด้านหน้านะคะไหล่ขวาอยู่ด้านหลังหายใจเข้าขาซ้ายเหยียดตรงไว้นะแล้วยืดลำตัวให้สูงค่ะหายใจออกเตะเท้าขวาไปทางด้านหลังให้ไกล
ครับ ครับ
ยกอกเอาไว้นะคะ พยายามอย่าเพิ่งโน้มตัวลงไป ขาซ้ายยังกระตุกตึงแล้วเตะเท้าขวาไปให้ไกล บีบคนขาเข้าหากันอย่าให้เข่าซ้ายเท้าขวามองให้เห็นในกระจกนะ หายใจเข้าแล้วโน้มตัวลงช้าๆ เตะเท้าขวาขึ้นไปด้านบนสูงๆค่ะค้างเอาไว้ขมวท้องนิดหนึ่งออกแรงเตะแล้วออกแรงยืดให้เท่ากันเอาไว้ค่ะโน้มตัวลงมาอีกนิดหนึ่งขาซ้ายเหยียดตรงหายใจเข้ายืดมือซ้ายแตะกระจกขาซ้ายเหยียดตรงเตะเท้าขวาขึ้นเปลี่ยนค่ะค่อยๆขึ้นมาดีมาก
นอกจากผิวๆร้อนแล้วร้อนจากข้างในด้วยคราวนี้มันก็ยิ่งทำให้ใจรู้สึกร้อนขึ้นไปอีกพอบางทีบางท่าทำไม่ได้มันก็รู้สึกหงุดหงิดมากกว่าเดิมนะฮะ ครับผม
ดีมากแขนขวายกขึ้นดันไหล่ขวามาอยู่ด้านหน้ารวบหัวเข่าชิดให้ครูก่อนนะเข่าชิดติดกันก่อนค่ะเข่าชิดติดกันได้ไหมคุณปั้นจั่น
เข่าชิดติดกันนะจาน
จับมือไว้ มือจับเท้าไว้แล้วรวบเข่าชิดดีมากขาขวาตรงนะหายใจเข้ายืดลำตัวค่ะหายใจแล้วเตะเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง พยายามเตะออกไปให้ไกลนะคะใช้แรงขาแรงก้นเตะส้นเท้าออกไปให้ไกลจากสะโพกเลยบีบคนขาสองข้างเข้าหากันตามองในกระจกไว้ขาขวายังเหยียดตรงและโน้มตัวลงมาหน้าอกหน้าท้องขนานกับพื้นค่ะสายตามองเลยมือขวาไปหาตัวเองในกระจกพยายามพุ่งมือขวาไปแตะกระจกแล้วแตะค้างที่ไหล่ขาขวายังเหยียดตรง
ครับ
balance ให้ได้ก่อนเตะเท้าซ้ายไปด้านหลังแล้วเตะขึ้นไปด้านบนให้ไกลมองไปด้านหน้านะหายใจเข้ายืดมือขวาแตะกระจกเข่าขวากระตุกตึงเตะเท้าซ้ายขึ้นเปลี่ยนขาขึ้นมาดีมากเท้าชิดติดกัน
ครูครับ ทำไมผมทำได้ทุกท่าเลยครับผมเหมือนจิงโจ้โดดไปโดดมาแถวเนี้ยครับครู
อีกข้างหนึ่งนะก่อนที่จะพักนะคะ balancing stick สองท่านกลับมาด้านหลังของ mat ค่ะก้าวมาด้านหลังของ mat balancing stick นะเท้าชิดก่อนพยายามไม่ล้มแป๊บเดียวนะคะหายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะประสานนิ้วทั้ง10ปล่อยนิ้วชี้บีบฝ่ามือเข้าหากันปล่อยนิ้วชี้ออกมาค่ะคุณปั้นจั่นปล่อยนิ้วชี้ออกมาดีมากบีบแขนไว้ที่ใบหูยกคางขึ้นมาหายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้ายกเท้าซ้ายลอยขึ้นมาให้ครูค่ะ
ครับ
ดีมากค่ะแมวท้องหลังตรงขาตึงนะขาตึงทั้งสองข้างเลยค่ะเหยียดขาซ้ายไปก่อนหายใจเข้ายืดลำตัวหายใจขมวท้องกดอกลงแล้วยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะแขนท้องขาควรจะขนานกับพื้นเป็นเส้นตรงกดอกลงอีกแล้วยกขาซ้ายให้สูงขึ้นคว่ำสะโพกขวาลงมาขนานกับพื้นค่ะบีบคนขาเข้าหากันไว้ขาซ้าย active เหยียดยืดปลายเท้าค่ะแมวท้องนะหายใจเข้ายืดมือไปด้านหน้าเหยียดปลายเท้าไปด้านหลังเปลี่ยนขาขึ้นมาดีมากแขนยังแข็งแรงยกคางยกอกไว้รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าเท้าขวายกลอย
ในฐานะ ที่ผมเป็นคนท้า ผมไม่ต้องทำ มาลุ้นกันนะครับว่าตาปั้นจั่นเนี่ย
เข่าตึงสองข้างให้ครูก่อนนะหายใจเข้ายืดลำตัวบีบแขนที่ใบหูไว้หายใจออกขมวท้องกดอกลงยกขาขวาขึ้นมาค่ะตามองไปด้านหน้าแมทไกลๆนะขมวท้องลึกๆไว้เข่า
ฮอตขนาดเนี้ย จะสามารถผ่านภารกิจนี้ได้หรือไม่ ผมทายว่า ไม่ได้
BBK
ตึงบีบแขนเอาไว้ค่ะคว่ำสะโพกขวาอีกกระตุกเข่าหายใจเข้ายืดมือแตะกระจกเหยียดปลายเท้าไปด้านหลังเปลี่ยนขาขึ้นมาดีมากๆแขนวางข้างลำตัวจิบน้ำได้ค่ะ
ทำไม่ดี พักก่อน ของง่ายๆที่ต้องบ่น
คาบสุดท้ายพี่ไม่เห็นทำเลย
พี่เป็นคนท้าพี่ไม่ต้องทำเว้ยคือมันภารกิจซ่ากล้าไม่กล้าแล้วคุณบอกแล้วคุณกล้าทำคุณก็ทำไปดิไม่ได้บอกว่าพิธีกรต้องทำด้วย
พี่
ไม่เคยดูเทปเหรอ ไม่เคยดูใช่ไหม พี่มาพี่อยากพี่ชอบครูครูเก่ง
ก็ที่จริงเรื่องความร้อนเรื่องทนความร้อนเนี่ยผมว่าผมทนได้แต่พอมันบวกคำว่าโยคะ เข้าไปเนี่ยมันเพิ่มเป็นทวีคูณเพราะว่าโยคะอย่างแรกคือมัน คนที่ไม่เป็นเลยเนี่ยมาเล่นเนี่ย มันยากมากเพราะว่าเรื่องของสรีระร่างกายหรือว่าความยืดหยุ่นของตัวเนี่ยเราไม่ได้ฝึกหรือว่ายืดมันทุกวันพอมาเล่นเนี่ยมันก็ตึงมันก็ล้าแล้วที่สำคัญมันใช้กล้ามเนื้อแล้วก็สมาธิสูงมากนะเห็นคุณครูบอกว่าจากคนใจร้อนเนี่ยก็ทำให้ใจเย็นได้อะไรเงี้ยก็มันก็เลยครั้งนี้มันก็เลยรู้สึก ก็ยากพอสมควรครับผม
เมื่อกี้นี้เราเบรกนะครับเรามีชาเขียวร้อนๆให้กับน้องชายสุดหล่อของผม คราวนี้เราเบรกกี่ครั้ง
ครับ
เรามีชาชูราเมงให้น้องครับอย่างร้อนเลยเร็วๆๆๆคุณครูแจ็คกี้เขารออยู่ ร้อนไหม
ร้อนพี่
กินเลยเฮ้ยนี่ของแพงนะเว้ยดูหมูดิ จานนึง100 กว่าบาทนะเว้ยนี่ข้าวมันไก่3 จานน่ะกินเข้าไป
ชาชูนะ
รายการคนก็ไม่เยอะอยู่แล้วกินว่าเดี๋ยวมันก็เลือกจะกินหมูอ่ะ กินของดี
อร่อยอ่ะพี่
กินเข้าไป
ตั้งหน่อยไหมตั้งหน่อยไหมพี่
อ๋อ acting โอ้โห ไม่มีเหลือเลยหิวเหมือนกันด้วย อิ่มไหม อร่อยป่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจ
ยังมีโค้งสุดท้ายโยคะร้อนต่อเร็ว เร็ว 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 อิ่มไหม
อิ่มครับ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยอ่ะ
ร้อนไหม
<laughs> ร้อนพี่
ไหวไหม
ไหวแต่ผมกินอิ่มๆเนี่ยมาเล่นโยคะเนี่ยมันจะปุดปลาดปุดปลาดจุกอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ไม่เป็นไรเพราะมีเธออยู่คนเดียว อยู่ไปเถอะอยู่กับครูด้วยทำได้นะใกล้เสร็จแล้วนะทำได้นะ
ถ้าผมทะเลอะทะล่าปล่อยออกมาเนี่ยพี่พีเคต้องเช็ดให้ผมเลยนะ
ไม่ต้องห่วงเพราะพี่เป็นหวัด ครูครับ โค้งสุดท้ายจัดยากยากให้น้องชายผมหน่อย ขอบคุณครับ
ปั้นจั่น
มีบอกไหม มีหมอไหมครับ มีหมอไหมครับ มีไหม